สวัสดีครับผมเอาอันนี้มาเบิ่งมันสามเดือนกว่าพี่น้อง งามจริงๆเลยพี่น้องเอ้ยผัว ทะลุ โป่ง ไหนงามพี่น้อง งามจริงๆเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ งามคักงามแน่ พี่น้องพี่น้อง
ดูดิครับพ่อ
อืม เบิ่งพี่น้อง โอ้ยมันยังไงคืองามโพดงามเหลียแท้พี่น้องเบิ่ง งามคักงามแน่ พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะอ่อน เกิดตีพร้อมพี่น้อง มีสูตรอยู่เด้อพี่น้องเด้ออยากให้มันเกิดดีอะ เดี๋ยวสิลงช่อง YouTube ให้เบิ่งดอกพี่น้องเดี๋ยวผมสิ บอกไปเรื่อยๆว่ามันผมมันเกิดดี ผมเฮ็ดจังไดมันผมคือเกิดดี คือบ่ตายคือหมู่ เดี๋ยวผมสิไปนั่งเว้าให้ฟังพี่น้องเอ้ย เออ ตอนนี้มันแดดร้อนอยู่พี่น้องเว้าบ่ทันได้ดอก ถ่ายให้เบิ่ง มันงามๆก่อน มันทั้งพี่มันอยากทีเด้อพี่น้องเด้อ พูดล่ะ มันบ่เหลียวเห็นบ่เหลียวเห็นเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันปกคลุมกันเบิดพี่น้อง มันที คลองมันก็ทีเบิ่งพี่น้องฮะ คลองมันก็ที บ่ ต้นมันก็ทีพร้อมพี่น้องเอ้ย อืม พูดละ เบิ่งเอา งามแท้ๆเด้พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายน่ะเข้ามาเที่ยวเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่า ว่าไปใส่ นั่น พูดละ งามแท้ อุ้ยสะอ่อน ทางพี่มันราคาบ่แพงแท้พี่น้องเอ้ย อยากขุดหัวมันให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เออ ว่ามันสงกรานต์รักเกษตรขุดมันหัวใหญ่แท้บ่ มื้อนี้ก็พากันมาฉีดยาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พากันมามาน้ำกันแค่สี่คนนึงพี่น้องมื้อนี้ เออ มันน้ำกันแค่สี่คน กินส้มพี่น้อง นี่ละ บรรยากาศ แดดฮ้อน แต่ว่าก็มีลมอยู่พี่น้อง โอ้ มันเกล็ดมังกรนี่งามแท้ๆพี่น้องเอ้ยถือขี้ดินนี่ ขี้หินแห่แท้ๆล่ะพี่น้องเอ้ย งามแท้ๆเด้พี่น้องบ่แม่นเว้าเล่นเด้ อ้าวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่น้องถามเบิ่งเด้อผมสิเว้าให้ฟังว่ามันผมคือเกิดดีแท้ ผมเฮ็ดจั่งใด เออมันก็ทั้งเกิดดีทั้งงามพร้อม รอติดตามเบิ่งคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม